สวัสดีจ้าพี่น้องแม่กองน้องแพรวพาเพลินจ้า มื้อนี้แม่กองสิ พามากินข้าวพี่น้องกินข้าวกับตำถั่ว ตำถั่วกับปิ้งปลานิลจ้าพี่น้อง ตามสไตล์แม่กองนี่ล่ะ ผักเฮาคือเก่าจ้าผักขามะละและกันหน่อไม้แล้วมีนมจีนแน่นิดหน่อยจ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลายเด้อจ้า มาเด้อมากินข้าวนำแม่กองเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มื้อฝนตก ลิ้นแซะๆจังซี่ล่ะจ้ะมาเด้อจ้ะมาเด้อ ตำถั่วจวดจาดเฮาจ้ะ ขาดบ่ได้อีหลีล่ะมะนะ นั่นล่ะยุมเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ปูก็ส้นเถอะ ตะอ่อนผักขา สงสัยถือฝน งามดีขนาดอ่อนอวยตัวอยู่พี่น้องเอ้ย แฮนค้ากับปู เพชรระบาดเนี่ย เผ็ดแล้วจ้ะเผ็ดแล้ว ตำหน่อยๆเข้มๆคือเก่าจ้ะ ตำกินผู้เดียวหน่อยๆเข้มๆ เข้มอีหลีจวดจาดอีหลีเลย ปูกระโตใหญ่มัน ผักคาเม็นกะคักบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เศร้าใส่กับขนมจีนบาดกับตำถั่ว คักขนาด เล็บกระปูที่เกาะดัง ฝนตก ไปหาหยังก็ บ่ได้ดังใจพี่น้อง ฝนตกลิ้นแสะๆอยู่ สิออกไปเฮ็ดงานได้อีกบ่น้อนี่เนาะ ดีดใส่ตาเจ้าของ ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กองในเด้อจ้าเด้อ เพื่อว่าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เผ็ดแห้งอะจ้ะพี่น้องเผ็ด เฮ็ดน้อยๆเข้มๆกินเจ้าของมันกันน้อยๆเข้มๆอีหลีพี่น้องสะใจเลยบาดนี้จวดจาดคักแน่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า